ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว ยูทูบ ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้มาดูสุรศักดิ์ แอบมาส่องสาวเก็บมันครับแต่ไม่กล้าครับ มาทำชั้นเชิงก่อนครับผม มาดูการตั้งผลานยกร่องมันแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะตามไปดูครับทำไมเลย มาดูครับการตั้งผลานยกร่อง
ว้าวอีเลย
อ่า สุรศักดิ์ลงทุนครับมา
เออต้องมาเล่นบ้าน
สังเอฟสังเอฟครับผม ชั้นเชิงครับนี่
เอาเอาไป
มาดูการตั้งครับ
โอ้
สุรศักดิ์มีแผนครับสุรศักดิ์มีแผนสูงครับผม
เอาหมดเลย
จะมาตั้งพลานให้ ครับผม เดี๋ยวมาติดตามชมต่อครับแป๊บหนึ่งครับมาดู
ตั้งมั่วนะ
มาดูสุรศักดิ์สอนสอนตั้งพลานครับ
รถนี้ยังไม่เคยลองนะ ติดใจจะ
นี่เป็นครั้งแรกนะที่มามาสอน
จะเลิกตายอยู่
คนขับรถไทยครับนี่ อันนี้กำลังตั้งหน้าตั้งตาครับอยากขับมากเลย มาดูการขันแบบสุรศักดิ์เป็นคนบอกครับมาดู
นี่แต่ว่า
นะครับช็อตนี้เด่นมากเลย สุรศักดิ์สอนลูกน้องครับมาดูมาดู
เอา ลองมา
เดี๋ยวมาติดตามชมสุรศักดิ์จะโชว์ หนึ่งรอบก่อนครับ ผม เอฟ ซี เยอะมากเลยเดี๋ยวไปทำ เอฟ ซี ครับแป๊บหนึ่งครับมาดูสุรศักดิ์จะโชว์สาวครับ
มาเครื่องที่เปล
นั่นเลยครับ มันจะเป็นยังไงครับซึ่ง เขินเขินอายอายด้วยครับมาดู มันจะไทยเป็นไหม
แต่รถตุ้ยคือเขาจะใช้เตรียมเตรียมตรง่
นี มาดูครับ
รถโยน
สาวๆนะครับ เก็บมันครับตรง สุรศักดิ์
พอจากกิโล
นี่ครับ นี่ครับสุรศักดิ์สุรศักดิ์ขายาวเกินลงมาแล้วครับ
บานเลย
ไม่กล้าครับโตครับ
จะได้แบบ
<laughs> ต้องให้เจ้าของขึ้นเองครับ
ตั้งกิโลเลย
<laughs> มาดูครับครับสุรศักดิ์ลงมาแล้วครับขับไม่เป็นครับ ครับเป็นแต่รถเจ้าของครับรถคนอื่นขับไม่เป็นลงมาแล้วครับ ต้องให้เจ้าของขับเองไปแล้วแพ้แบกแพ้เวน
เหมือนทางเนี้ย
อันนี้ซื้อผานมายกร่องผิดเอ้ยถอนมันผิดครับอันนี้มันเป็นของรุ่นของ แอล ห้าสิบ กับ สี่เจ็ด ครับ มาใส่ด้วยกันมันจะสูงต่ำนิดนึงครับไปแล้วครับ
มันยากนิดหน่อย
ยังปรับยังไม่ได้ที่เต็มทางครับ เดี๋ยวมาติดตามชมอีกนิดนึงครับ
อันนี้พอใส่แล้วพอเกือบเสร็จแล้วคือเลยขี้เกียจถอดนะ
ครับ อันนี้
ถ้าถอดสายนี่เจ็บเลย
เจ็มเลย
มันสูง
อันนี้มันสูงเกินครับ ไม่ได้ระดับกันนะครับ ช็อตเด็ดครับโอ้ เสียทำมาเบาหน่อยเสียโอ้ควันหมด ตะลุ่มเลยมาดูตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่
ดีกว่าเก่านิดนึงดีกว่าเดิมนิดนึงครับ
นี่ นี่มันก็ยืนนะอย่างน้อยมันก็ยืนอยู่ที่เดิม
เอออย่างน้อยมันก็เห็นหัวมันครับไม่ต้องค้นหานาน ยกขึ้นยกขึ้นเลย
ยกขึ้นเลย
ครับ
มันก็โอเค
โอเคกว่าเก่านิดนึงครับ โอ้ สุดยอดเลย สายโหดสายโหด เน่เน่เน่โชยโชย โอ้โห แรงมากเลย ผู้ รถสามพันนูแรงมากเลย เราฟรีเลย โอ้โชว์เลยครับโอ้ โอ้ยยยยยยยโอ้ แรงมากวีโก้ครับสมคำล่ำลือครับ โอ้แน่นอนแล้ววะ นะครับ
บัตรหน่วยจ้ะ
ลูกธนูก็ต้องรถ
เออตารุนบางเอด้วย
คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ มาได้มาติดตามชม จะเสร็จแล้วเลยสองร่องสุดท้ายครับ มาดู พนักงานจะพักกินเที่ยงแล้วครับ เริ่ม ไปครับ